สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอ สิบ อันดับ จังหวัดที่มีจำนวนประชากรไทยมากที่สุดในประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นข้อมูลจากประกาศสำนักทะเบียนกลาง เรื่องจำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักร ตามหลักฐานการทะเบียนราษฎร ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยประเทศไทยของเรามีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น หกสิบห้าล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นเพศชาย สามสิบสองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คน และเพศหญิง สามสิบสามล้านห้าแสนสามพันสามร้อยแปดสิบสอง คน และการจัดอันดับนี้จะไม่นับรวมกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นเพศชาย สองล้านหกแสนเก้าพันสองร้อย คน และเพศหญิง สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน มาดูกันว่า สิบ อันดับจังหวัดที่มีประชากรไทยมากที่สุดในประเทศไทย จะมีจังหวัดอะไรบ้าง และจะมีจำนวนกี่คน มาดูกันเลยค่ะอันดับสิบ จังหวัดสงขลา มีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คน แบ่งเป็นเพศชาย หกแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม คน และเพศหญิง เจ็ดแสนสามหมื่นแปดร้อยแปดสิบห้า คนอันดับเก้า จังหวัดศรีสะเกษ มีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด คน แบ่งเป็นเพศชาย เจ็ดแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบ คน และเพศหญิง เจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คนอันดับแปด จังหวัดชลบุรี มีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน แบ่งเป็นเพศชาย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน และเพศหญิง เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้า คน อันดับเจ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช มีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นเพศชาย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยสี่ คน และเพศหญิง เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คน อันดับหก จังหวัดอุดรธานี มีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้า คน แบ่งเป็นเพศชาย เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คน และเพศหญิง เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ คน อันดับห้า จังหวัดบุรีรัมย์ มีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบหก คน แบ่งเป็นเพศชาย เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า คน และเพศหญิง แปดแสนหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คน อันดับสี่ จังหวัดเชียงใหม่ มีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด คน แบ่งเป็นเพศชาย เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันสี่สิบสอง คน และเพศหญิง แปดแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยหก คน อันดับสาม จังหวัดขอนแก่น มีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบหก คน แบ่งเป็นเพศชาย แปดแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดสิบแปด คน และเพศหญิง เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบแปด คน อันดับสอง จังหวัดอุบลราชธานี มีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นเพศชาย เก้าแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คน และเพศหญิง เก้าแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบเอ็ด คน อันดับหนึ่ง จังหวัดนครราชสีมา มีประชากรที่มีสัญชาติไทยทั้งสิ้น สองล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบห้า คน แบ่งเป็นเพศชาย หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คน และเพศหญิง หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบแปด คน หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ